สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเขียวหวานชัยกุลค่ะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง ห้วยสวรรค์หมู่แปด ตำบลผาสามยอด อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยค่ะ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นเกษตรกรค่ะ ปลูกผัก ปลูกพืชผักสวนครัวขาย มีสวนปาล์ม สวนมะเขือเปราะ แล้วก็มีสวนหน่อไม้ฝรั่ง อันนั้นด้านการเกษตรนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าสำลีค่ะ เราเป็นกลุ่มผลิตผ้าห่มลายประดิษฐ์ ซึ่งทำจากผ้าสำลีขายค่ะ อ่า ก็ปัจจุบันเกิดโรคระบาดโควิดทำให้การขายแบบเดิมที่ลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อที่กลุ่มลดน้อยลง และทางกลุ่มอาชีพไม่สามารถนำสินค้าออกไปขายแบบเดิมได้ ก็เลย อ่า ปกติเราจะขายให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ ขายตามตลาดนัดคลองถม ขายตามงานจัดแสดงสินค้าต่างๆ แต่ว่าเมื่อมีโรคระบาดมันไม่สามารถไปได้ ทีนี้มีการจัดฝึกอบรมของกศน.อำเภอเอราวัณ อ่า ฝึกอบรมการทำเพจร้านค้าออนไลน์ค่ะ ทาง อ่า ดิฉันก็เลยเข้าไปเข้ารับการอบรม จากเกษตร จากกศน.อำเภอเอราวัณ ดิฉันก็ได้เอาการอบรมครั้งนี้มาใช้ประโยชน์ ในการทำเพจร้านค้าออนไลน์ของกลุ่มของตัวเองของผลิตผลทางการเกษตรด้วย ซึ่งทำให้ประสบความสำเร็จในการขายได้อีกระดับหนึ่ง ที่จากจากที่เคยขายไม่ได้ก็ขายเป็นการเพิ่มช่องทางขายได้อีกช่องทางหนึ่ง มียอดขายเพิ่มขึ้นค่ะ ปกติผ้าห่มเราจะขายเฉพาะในฤดูหนาวค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราไปเรียนทำเพจร้านค้าออนไลน์แล้วเราก็สามารถขายได้ตลอดทั้งปี งานบุญงานบวช งานกินดอง ก็เข้ามาซื้อรู้จักเรามากขึ้น ก็เข้ามาซื้อมากขึ้นค่ะ อาจจะขอแนะนำนะคะ ขอแนะนำขอแนะนำร้านค้านะคะเชิญค่ะ ของเราเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าสำลีค่ะ มีสินค้ามากมายหลายอย่าง ขออนุญาตแนะนำสินค้านะคะ สินค้าเรามีทั้งผ้าห่ม มีผ้าห่ม ขออนุญาตแนะนำนะคะ อันนี้ผ้าห่มลายประดิษฐ์ประกบสองชั้น อันนี้ของคุณตาคุณยายทองหมู่หนึ่งค่ะ อันนี้ของคุณยายทองหมู่หนึ่งผลิตเข้ามาคนแก่อายุหกสิบห้าปีสามารถทำผ้าห่ม สวยงามค่ะ ด้านหลังก็เป็นผ้า สีพื้นให้ ด้านหน้าก็เป็นทำลายประกอบให้เป็นลายประดิษฐ์ มีลายเล็กๆลายน้อยๆซึ่งเดี๋ยวจะ แต่จะจะโชว์ให้ดูมันอยู่อยู่สต็อกอยู่ลงสต็อกสินค้าของกลุ่มแล้วนอกจากผ้าห่มลายประดิษฐ์แล้วเราก็มีผ้าชิ้นเดียว ผ้าชิ้นเดียวซึ่ง มีลายสวยงามนะคะเนี่ย ผ้าชิ้นเดียวเราก็มีขายให้ แล้วแต่สินค้าเราทำตามคำสั่งตามออเดอร์ลูกค้าหรือทำเผื่อไว้ให้ลูกค้าเลือกก็มี อันนี้เป็นผ้าห่มชิ้นเดียวค่ะ สำหรับพกพาค่ะนี่ ไปพกพาเวลาเราเดินทางไกลติดรถติดลาไปสะดวกสบายค่ะซักง่ายนุ่มสบายค่ะ อันนี้ผ้าชิ้นเดียว แล้วก็มี อาพาพาไปชมสต็อกสินค้าอีกความไม่สวยกันนะ <laughs> เชิญค่ะเชิญทางนี้ค่ะ ส่วนสต็อกสินค้าเราจะอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้คือสินค้าที่ ที่ทางกลุ่ม เราเตรียมไว้ให้ มันจะมีลูกค้าประจำจากสกลนครสั่งประจำค่ะ อยู่ข้างในลูกค้า ลูกค้าก็จะสั่งคือเราจะทำตามออเดอร์ลูกค้าสั่งค่ะนี่ลายอันนี้ลายประดิษฐ์พวกลายเล็กลายน้อยก็เราก็มาทำแบบนี้ให้ด้านหลังก็ใส่ผ้าลายให้เลยค่ะ นี่สวยงามผ้าห่มหนาอุ่นนุ่มห่มสบายนะคะนี่หน้าหนาวนี่สามารถ อ่าการันตีว่าห่ม อุ่นสุดยอดของผ้าห่มค่ะนี่ กองนี้เราจะทำสมาชิกสมาชิกจะทำเข้ามาแล้วเราก็จะขายกันทั้งปีตอนนี้ยอดขายเราก็จะจะขายได้ทั้งปีแล้วล่ะค่ะเพราะเราไปหลังจากที่เราไปเรียนทำ ทำเพจร้านค้าออนไลน์มาก็สามารถขายได้ทั้งปีถ้า ถ้าท่านใดสนใจสินค้าของกลุ่มเรานะคะ ติดต่อ ให้เข้าไปดูในเพจเพจผ้าสำลีเพจผ้าสำลีค่ะ มันจะมีรายละเอียดของกลุ่มอยู่ที่นั่นหรือสามารถติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ได้นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ย